อันนี้เขาเรียกเอ็ม
แถวสองเป็นภายในห้าวิจะให้เล่นด้วย
พี ไอ ใช่ไหม
เอ็ม พี ไอ
ห้า
โอ้ เอ็ม พี ไอ นี่ครับค่ายดังครับ
สี่
กิจสมบูรณ์นะครับสีเทพเพชรบูรณ์นะครับ
สี่เอิญ ปลาอีนี่ปัญญาโม่เด่นน้ำหนักหนา
ใครจะไปซื้อเนี่ยต้องได้จองคิวแม่นว่าเสีย
ปัญญาโม่เด่นน้ำ
บูธเพิ่นมาบ่มื้อนี้บูธเพิ่นมาบ่
สองแถวหน้า
ได้ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับพี่
อ่ะเอาพอ
ตอนเดียวจะคนเด้อ
เอ็ม พี ไอ ขีดที
อ่าสามอันนี้สาม
แอลดับเบิลยู
เอ็ม พี ไอ ขีด ที แอล ดับเบิลยูตัวใหม่ล่าสุดครับ
เล็งเล็งบ่ได้
สองพันยี่สิบห้า
สามพ่อสามบ่คน
อันนี้เป็นริปเปอร์ระเบิดดานนะครับ
สามท่านที่
ของค่ายกิจสมบูรณ์ โอ้โห
โอเค
ซื้อไปจะกล้าใส่บ่เลยนี่งามปะเนี่ย
นี่บอกแม่ อ่า
เนาะ สวยมาก ดูดิ โอ้โห เฮียก็ออกแบบสวยเกิน
อ่ะโอเคทั้งหมดกี่ท่านครับมองหาพี่แฮก
นี่ครับ
ไปคะแม่ผู้ใดนี่ลงไปเลยสามย่างมาเลยจ้ะแม่
อันนี้
ออกมาข้างหน้ามาข้างหน้าเลย
เขา จะเขาจะตัดเลเซอร์เป็น
ลงท้ายด้วยสามลงท้ายด้วยสาม
เป็นชื่อของเจ้าของหางเลยนะครับ ตัวนี้ตรงนี้เนี่ยคือ rare item เลย ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ
ขออนุญาต
สิบตัวก็สิบชื่อ เพราะว่าเขาจะสักเป็น
อ่าพุทธโลกเดี๋ยวเดี๋ยวเปล่าเข้าไปเลยถ่ายรูปร่วมกันครับเดี๋ยวก็จะว่าผมเอาน้ำตาลไปเองผมให้เป็นน้ำตาลก่อน
ตัดเป็นรูปชื่อของเจ้าของรถแล้วแต่ สีเราเลือกเอาได้นะครับนี่ แต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัว
อ่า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 ไปยืนเรียงกันพ่อไม่ได้น้ำตาลแจกพี่แฮก
สองพันยี่สิบห้านะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับเทาแลมโบ
อ่าหมดเขตแล้วเล่นแถวหน้าก่อนเล่นแถวหน้าก่อนพี่แฮก
อันนี้หางอียังเสียริเบอร์เสีย
อ่า
พาขายของแน่เร็วมาขายมามาขายของเฮา
โอเค
แถวหน้าเด้อแถวหน้าเท่านั้นนะครับยังมีโอกาสนะครับ
ธรรมดาครับธรรมดาธรรมดา
<laughs> ธรรมดาตรงไหนเนี่ย
เอา
แม่
ถ้าแถวสองเป็นภายในห้าวิจะให้เล่นด้วย
อันนี้เขาเรียกเอ็มพี ไอ ใช่ไหม
เอ็ม พี ไอ
ห้า
โอ้ เอ็ม พี ไอ นี่ครับค่ายดังครับ
สี่
กิจสมบูรณ์นะครับสีเทพเพชรบูรณ์นะครับ
สี่เอิญ
ได้ได้แม่บอกว่านักสามโลดประสันอยากได้น้ำตาล
นี่ครับ ของดี สวยใช้งานได้จริง
อ่า
ถึกทน
อ่ะสองแถวหนาเนาะ
เนี่ยครับช่วงนี้กำลังฮิตเลยครับกิจสมบูรณ์นี่
สองแถวหนาเนาะเพิ่นว่าอีนี่ปัญญาโม่เด่นน้ำหนักหนา
ใครจะไปซื้อเนี่ยต้องได้จองคิวแม่นว่าเสีย
ปัญญาโม่เด่นน้ำ
บูธเพิ่นมาบ่มื้อนี้บูธเพิ่นมาบ่
สองแถวหน้า
พุ่นบ่
สองแถวหน้า
ไปพาไปชมเนี่ยพาไปขายของได้ไหม
สองแถวหน้าเด้อ
เฮ็ดหยังเงินนี่
มีเงินสดบ่ครับสองแถวหน้าว่ากันมีเงินสดบ่
บ่อะไรเฮ็ดบ่ได้นั่นอะไรล่องง่ายดอก
เอายี่สิบบาท
ไป
เฮ้ยเราเรียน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 
เดี๋ยวเราไปชมบูธกิจสมบูรณ์หน่อยนะครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้ขายบ่ได้ขายอุ้ย
อ่ะถือไว้ก่อนไม่ได้ขาย
นึกว่านึกว่าจะไม่มา
แสดงว่าอย่าดื่มน้ำตาลแห้งขายกันซื้อ
ไม่ได้ขายอ่ะมียี่สิบบาทอีกไหมมีมีถึงท่านแล้วมีใครมียี่สิบบาทอีกไหมคะ
อ๋อเอามาสี่อัน
อ่ะเอาแบงค์ยี่สิบขึ้นมา
อ่ะโชว์ไว้โชว์ไว้ก่อนโชว์ไว้
สวัสดีครับ
อ่ะมีสามท่านแล้วหาได้ว่าเนี่ยค่ะ
เอ้านึกว่าเฮียวิรัตมาเอง
เอาแบงค์ยี่สิบเท่านั้น
<laughs> เฮียไม่มา
แบงค์ยี่สิบเท่านั้น
อ๋อ โอ้โห
โอ้แจกกันพร้อมบ่แม่
พี่แฮกเข้าสิบ
ยี่สิบสองใบ
อ๋อ ดูดิ
ไหนไผ่พี่เด่น
เป็นไงครับโอ้โห
เอาไปเลยให้พี่แฮกเป็นคนบอกเลข
ได้ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับพี่
อ่ะเอาพอเลยได้ไหมได้ลงหาเด้อใครมีแบงค์ยี่สิบ
อันนี้คืออะไรครับ ผมไม่รู้นะ
เหรียญบ่ได้เหรียญบ่ได้
อะไรนะ
ที แอล ดับเบิลยู
เหรียญสองเหรียญเหรียญสิบสองเหรียญเหรียญบ่
ทีแอลดับเบิลยู
ย่อมาจากอะไรครับ
บอ
บ่ได้
ย่อมาจากอะไรครับ
เอาเป็นแบงค์เท่านั้น
ฮะ
โอ้ยไม่ต้องเจาะมาได้ก็ได้ดอก
มา ผู้โชคดีจะได้น้ำตาลสามกิโลน้ำตาล
โอ้แต่ว่าโคสีไหม
เย่ น้ำตาลนะคะสามกิโล
โอ้โห
เลขแบงค์ยี่สิบ กี่แบงก์ก็ได้ไม่รู้ไอ้นั้นอาจจะมีกี่แบงก์ก็ได้นะคะ
อันนี้น่าจะเป็นตัวปี
ครับ
สองพันยี่สิบห้าใช่ไหมครับเนี่ย
ลงท้ายด้วยเลข
ตัวใหม่ล่าสุดนะครับสีเทาแลมโบ
เอาจักหลังเอาจักหลัง
เอาเอาเอาหลักเดียวลงท้ายหลักเดียว
แกมเขียวมะละไอ้แกมเขียวมะนาว
เอาหลังเดียวก่อนเนาะ
เขียวเลมอน
สาธุเด้อปูลงท้ายด้วยเลขสามค่ะ
เขียวเขียวมอนสเตอร์
เขียวมันเตอร์
ใครมีสามเอาสู้ขึ้นสู้ขึ้นผู้ใดมีสามสู้ขึ้นก่อน
โอ้โหอันนี้เป็นระบบเพา พี ที โอ นะครับ ปั่นปุ๋ย
เอาเอาเก็บแล้วตีเอาขึ้นแม่เอาขึ้นแม่
ซื้อไว้ไหนก่อนฮะลืมล่ะ
เอาผู้ใดมีสามแน่ผู้ใดมีสามแน่ช่วยช่วย
ซื้อไว้ไหนก่อนลืมลืมล่ะ
มีสา ม
ที แอล เอ้ยอะไรนะ
หาผู้ใดหาผู้ใดเอาสามเอาสามหนึ่งท่านสองท่าน
ที แอล
เดี๋ยวเช็คก่อนเด้อเจ้าคนเด้อ
MPI ขีดที
อ่าสามอันนี้สาม
แอลดับเบิลยู
เอ็ม พี ไอ ขีด ที แอล ดับเบิลยูตัวใหม่ล่าสุดครับ
เล็กๆก็ได้
สองพันยี่สิบห้า
สามพ่อสามบ่
โอ้จับจูดเลย
สามบ่พี่เอาสามอันนี้ก็สามเอาพี่แฮกมีเจ้าคนทั้งหมดเจ้าคน
เอาอันนี้เป็นริปเปอร์ระเบิดดานนะครับ
สามท่านนี่เหรอคะ
ของค่ายกิจสมบูรณ์ โอ้โห
โอเค
ซื้อไปจะกล้าใส่บ่เลยนี่งามปะเนี่ย
นี่บอกแม่ อ่า
เนาะ สวยมาก ดูดิ โอ้โห เฮียก็ออกแบบสวยเกิน
อ่ะโอเคทั้งหมดกี่ท่านครับมองหาพี่แฮก
นี่ครับ
ไปคะแม่ผู้ใดนี่ลงไปเลยสามยางมาเลยค่ะแม่
อันนี้
ออกมาข้างหน้ามาข้างหน้าเลย
เขา จะเขาจะตัดเลเซอร์เป็น
ลงท้ายด้วยสามลงท้ายด้วยสาม
เป็นชื่อของเจ้าของหางเลยนะครับ ตัวนี้ตรงนี้เนี่ยคือ rare item เลย ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ
ขออนุญาต
สิบตัวก็สิบชื่อ
คุณละโล
เพราะว่าเขาจะสักเป็น
อ่าพุลโลเดี๋ยวเดี๋ยวเปล่าเข้าไปเลยถ่ายรูปร่วมกันครับเดี๋ยวก็ไปครับผมจะเอาน้ำตาลไปเองถ่ายรูปน้ำตาลก่อน
ตัดเป็นรูปชื่อของเจ้าของรถแล้วแต่ สีเราเลือกเอาได้นะครับนี่ แต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัว
อ่ะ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 ไปยืนเรียงกันพ่อพ่อน้ำตาลแจกพี่แฮ
สองพันยี่สิบห้านะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับเทาแลมโบ
อ่ะหมดเขตแล้วหมดเขตแล้วหมดเขตแล้วมามาอ่ะยืนเรียงหนาแม่ยืนเรียงหนาแม่แล้วถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปขอถ่ายรูป
สี สีเขียวมันเตอร์นะครับ สวยมาก อันนี้เป็นตัวบดบดก้อนดินข้างหลัง นี่ครับ
อุ้ยมันสีมันสีมันสี
นี่แหละอันนึงที่ที่ที่มักนะครับของกิจสมบูรณ์ก็คือ
อ่ะยืนเรียงให้หน่อยครับยืนเรียงกันให้หน่อย
มันจะลงเสมอกันเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวบดบดดินแล้วก็กลายเป็น stopper ไป
เบิร์ดเบิร์ดแล้วน้ำตาลก็พ้นแจกแล้ว อ่ะโอเคเอาเอาเท่านี้ก่อนเนาะเท่านี้ก่อนเด้อเท่านี้ก่อนเด้อ
ไปในตัวอัตโนมัติเลยนะครับผม
คนไปไหนคนหาไปคนแล้ว
เสียงอาจจะ ดังแน่นะครับ
ขาย
ของโรงงานเพิ่น
อีหลีมันถูกบอก
เก็บเก็บอีกนะครับเนี่ยยี่สิบบาทครับราคาประหยัด
ผมก็สิพยายามเอาดังๆเนาะ โอ้สวยสวยสวยตัวใหม่นี่โคตรแจ่มเลย
อ่ะถอยหลังนะครับถอยหลังยังไงถอยหลังถอยหลังคนละสามเก้าถอยหลังคนละสามเก้าโอเค
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวยมากสวยมาก
อย่ายืนเรียงกันนะครับขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย
ตัวนี้เป็นตัว ตัวห้าขานะครับ
อ่ะหนึ
ห้าขา
่งหนึ่งสองสาม
ดูหัวจรวดดิ
เอ
หัวจรวดนะครับ
โอเคขอเสียงปรบมือหน่อยคร
ขอบัคุณพระคุณค่ะ
บ ไป บัตรที่หนึ่งสิบห้าทุกคนทุกท่านเข้าสู่พิธีกรรมพิธีพิธีการเดี๋ยวได้บัตรที่ไหนคุณแม่
โอ้โห
ต้องบอกว่ามีเอ่อไข่ความรู้เล็ก
นี่ครับ ใครที่สนใจนะครับค่าย
อ่า
น้อย
นี้นะครับ
วันนี้มีหน่วยงานราชการมาให้ความรู้ด้วยนะครับพี่แฮกครับ
ก็ติดต่อไปยังที่เฮียได้เลยนะครับเพจ เพจ เพจนี้เลยนี่ครับเนี่ย
ท่านแรกเป็นใครเอ่ยพี่แฮก
เป็นเอ่อจากเกษตรจังหวัด
นี่ครับกิจสมบูรณ์
อ่า
กาฬสินธุ์ค่ะโดยจะ
ท่านเกษตรจังหวัด
เบอร์โทร
มาให้
กาฬสินธุ์
ตามนี้เลยนะครับ
ความรู้นะคะก็คือขอความร่วมมืองดเว้นการเผาอ้อยในที่โล่งและพื้นที่การเกษตรเพื่อแก้ปัญหาฝุ่นละออง
เสียตัวนี้ตัวนี้คืออย่างนี่
พี เอ็ม สองจุดห้าด้วยกัน
บัวถามเซลเบียด
เมื่อ
ครับผม
บัวถามเซลเบียดอยู่กะ
สองจุดห้าสองจุดห้ามันเป็นยังสองจุดห้าเข้าถึงมาหูกันตรงนี้
ผานผานพวน
ครับผม
ผานพวน
ส่งผลเสียยังไงทำไมต้อง
ผานพวนเข้าร่องอ้อยสำหรับรถเล็ก
ไม่ให้เผา
ผานพวนเข้า
แม่ครับ
นะคะต้องเป็นอ้อยสดนะคะ
ร่องอ้อยสำหรับรถเล็กรถยิบซีแรงเข้านี่บ่
ครับผม
ครับยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปดถึงสามสิบแรงนั่นแหละ
อ๋อยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบแรง
ครับลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญคุณคมก
ยี่ห้อ อัน
อันนี้
ฤษไตรยศนะครับ
นี้จะเป็นหกใบ
หกใบบ่
ท่านเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วอันนี้เรา
พบปะพี่น้อง ชาวไร่อ้อยของเราแล้วก็พี่น้องชาว
คืออะไร
เป็นเป็นหางเสือ
บ้านคนผู้ร่วมงานทุกท่านขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
อ๋อคัดท้ายคัดท้าย คัดท้ายคัดท้ายคัดท้ายนรสิงห์ ถังปุ๋ยก็เป็นถังปุ๋ยสแตนเลส
เด้อครับครับครับ
ใส่ได้ข้อสอบป่ะนี่
กระสอบครึ่ง
กระสอบครึ่ง
อืมกระสอบเกือบ ถ้าถ้ายูเรียนะหนึ่งกระสอบเต็มเต็ม
ครับเรียนท่าน
อ๋อ
ผู้ใหญ่
ยูเรียหนึ่งกระสอบ ถ้าปุ๋ยเห้ากระสอบครึ่ง
อดุลนะครับผู้การ
กระสอบแม่นครับกระสอบ
นี่
ผม
นี่ขาดไม่ได้คือตัวนี้นะครับ
กาฬสินธุ์ นะครับ ท่าน ผู้แทนท่านอำเภอนะครับ
ใครที่ทำอ้อยนี่
และก็หัวหน้าส่วน
ตัวนี้สบายเลยนะไม่ต้องแบกถังยากใส่รถไถไปเลยเฮ้า
ทุกท่านนะครับท่านผู้แทนจากทรัพยากร
อันนี้เป็นถังพ่นยานะครับ อันนี้หล่อมาแบบพิเศษแข็งปก
อ๋ออุตสาหกรรม ต้อง ขออภัยขออภัย
ทนแข็งแรง
แล้วก็สวัสดีนะครับ
ใช้งานดีครับ
พ่อแม่พี่น้องนะครับ ไม่ไม่ค่อยถนัดขออนุญาต
ตัวนี้เป็นเป็นกี่หัวครับพี่
นะครับ
ตัวนี้จะเป็นถ้าเป็นปีกก็
พ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ปลูกอ้อยนะครับเสียเสียทั้งหลายเนาะยุนี่เป็นเสียทั้งหมดนะครับ
เจ็ดหัวครับตัวนี้เจ็ด
เจ็ดหัว
ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะครับผม
อันนี้ถังกี่ลิตรครับ
ตัวนี้สองร้อยลิตรครับ
สองร้อยลิตร
ชื่อทรงกฤษไตรยศนะครับเป็นเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์
โอ้สองร้อยลิตรดูไม่ใหญ่เนาะ
ได้หนึ่งร้อยมือได้อีก
ดูไม่ใหญ่
ได้ร้อยสามมือแล้วนะครับมือนี้ร้อยสามมือนะครับมาอยู่กับพวกเราก็สามเดือน
ดูดิการออกแบบดีไซน์สุดยอดอ่ะ เฮียเขานี่ออกแบบได้สวยมากดูดิ
เสียเศษนะครับวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ได้
สติกเกอร์ดู สติกเกอร์ก็
มาพบปะนะครับกับ
ระดับประเทศนะครับนี่ คนตัดสติกเกอร์ให้แก
พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยนะครับเสียทั้งหลายนะครับต้องขออนุญาตเรียกเสีย
ออกแบบลวดลายนะครับ จากฮักสติกเกอร์ขอนแก่น นะครับ แมนบ่เนาะ
นะครับ
ฮักสติกเกอร์เลยเนาะ
ว่าอยู่นี่คือซบไก่กันเนาะผมอยากลงไปคุยพูดได้บ่ท่าน
เอ้ยซื้อพีชช่วยอีสา
นะได้เนาะนะครับขออนุญาต
โอ้สุดยอดสุดยอด อ่ะ กิจสมบูรณ์วันนี้เฮียเขาไม่มาเองโอ้วันนี้อดได้เจอเฮียเลื่ย
เม อกี้ ขออนุญาตยืนตรงนั้นเพราะว่า
อดเจอเฮียเลยครับวันนี้
เพิ่นอยากให้ได้รูปป้ายนะครับป้ายเบิ่ง
โอ้สนใจตัวนี้อ่ะ
นะครับ
โคตรแจ่มเลยครับ
ผมนะครับ
นี่ครับตัวนี้จะเป็นตัวตัด
มาจากมุกดาหารใกล้ๆเข้านี่แหละ
ตัวสับ ตัวนำร่องครับตัวตัวสับใบอ้อย
เดิมทีอยู่สำนักงานเกษตรจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ตัวสับใบอ้อยนะครับแล้วก็จะมีหัว
ผู้บริหารได้มอบหมายมาเป็นเกษตรจังหวัดวันนี้นะครับมาอย่างนะครับมาทำอะไรนะครับ
หัวแทก เขาเอิ้นว่าหัวระเบิด
ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ
หัวระเบิดดานลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็เอาปุ๋ยลง
มื้อนี้บ่ได้มาคนเดียวนะครับขออนุญาตแนะนำทีมงานที่มาด้วยนะครับท่านแรกหัวหน้าเพ็ญ
เอาปุ๋ยลงข้างหลังครับ ปุ๋ยลงตรงนี้ เอาปุ๋ยลงตรงนี้ แล้วก็จะมีตัวปิดปิดหน้าดินนะครับตัวบดปิดหน้าดิน
ศรี นะครับมีทองหลางนะครับ ท่านหัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชนะครับซึ่งมีหน้าที่ดูแลพวกเราในเรื่อง
อีกทีหนึ่งนะครับ ราคาเรื่องราคานี่
พืช
ต้องไปคุยกับ
นะครับที่ปลูกลงไปแบบมีโรคมีปัญหานะครับมีอย่างนะครับเพื่อนเป็นผู้ดูแลทั้งหมด
เจ้าของแบรนด์เองนะครับผมผมรีวิว คร่าวๆนะครับ บอเจาะ
รวมถึงพี่น้องเกษตรกร
บอเจาะลึกถึงป่านนั้นนะครับ เอาแค่ว่า
ที่ปลูกอ้อยแล้วก็เผาเพิ่นมีหน้าที่ดูแลว่าเฮ็ดจังไดที่บ่ให้พวกเขา
การทำงานดีกว่าการทำงานดีกว่าวันนี้ก็จะมี ของเฮียมาโชว์อยู่นะครับเนี่ยของรถเสียเบสคันอันนู้นนะครับ
นะครับคือหัวหน้าเพ็ญศรีนะครับ ท่านที่สองนะครับท่าน
เดี๋ยวพาไปดู ตัวนี้ก็เป็น เอ็มพี
เกษตรอำเภอ
ไอ เอ็ม พีไอ เหมือนกันนะครับ
ห้วยพึ่งนะครับพวกเรารู้จักหรือยังครับนี่
นี่ครับวันนี้จะได้จะได้โชว์อยู่วันนี้
มาใหม่ๆ ยังอุ่นๆอยู่นะครับนี่ยังอุ่นๆอยู่เลยนะครับ
น่าจะได้ลองครับ
ถึงเดือนหรือยังเนี่ยนะครับ
เนี่ย
ท่านเกษตรอำเภอเดี๋ยว
อันนี้น่าจะได้ลองครับอันนี้เป็นของเสียเบสเองนะครับ
ท่านก็คงจะมี
ซื้อมาปีที่แล้ว
เวลาพบปะกับพวกเรานะครับในโอกาสต่อไป
ครับ เสื้อเสียออกมาใส่นี่บยาถ่วมเบิดครับเสียเบสบ่เก็บบ่รักษาเลย
นะครับซึ่งมาใหม่เหมือนกันนะครับมาใหม่ นะครับ เอ่อ นโยบายรัฐบาล
นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสับใบอ้อย
นะครับเพิ่นได้กำชับ
นะครับเนี่ยตัวสับใบอ้อยแบบนี้นะครับ
แล้วก็สั่งการนะครับในเรื่องของ
ตัวสับใบอ้อย
การแก้ไขปัญหา
บ่ต้องห่วงว่ามันสิของครับบ่ของแน่นอนครับมันสับขาดเลยได้ครับนี่
การเผา ในพื้นที่การเกษตรนะครับการเผาเศษวัสดุ
แล้วก็ตัวนี้ก็สิดุด ดุดดินลง ปุ๋ยก็สิไหลลงข้างหลังนะครับ
ที่เหลือจากการเกษตรบว่าจะเป็น
แล้วก็จะมีบักกิ้ง แต่ว่าตัว สองพันยี่สิบห้า
ฟางข้าว
น่าจะแจมแจมแจมกว่าตัวนี้อีกนะครับ
นะครับ ใบอ้อย
นี่ครับ
นะครับ
ที่ได้เห็นอยู่เมื่อกี้นี่นะครับ
เป็นอย่างเพิ่งเน้นหนักนะครับ ช่วงนี้จะประชุม
เอา
ทุกอาทิตย์นะครับส่วนกลางนะครับโดยเฉพาะท่านรองนายกนะครับท่านจะประชุมมอบนโยบายให้ท่าน
วันนี้ เราได้มีโอกาสมา ร่วมงานนะครับ ตัดอ้อยสดรักโลก
ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับได้มา
สิ่งแวดล้อมรักสิ่งแวดล้อมนะครับ
กำชับให้พ่อแม่พี่น้อง
ก็จะมีตัดอัดใบ
เนื่องจากว่า ประเทศไทยในช่วงนี้บ่แม่นเฉพาะประเทศไทยทุกประเทศนะครับ
เขาจะมีวิธีการใดเนาะเดี๋ยวเรามาติดตามกันเมืองนอกมื้อนี้เนาะ
มีฝุ่นละอองค่าฝุ่นละอองพีเอ็ม
เอาผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
สองจุดห้า หลาย พวกเขานั่งอยู่นี่บางคนอาจจะสังเกตเห็นหายใจ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อื ดๆนะครับ